สวัสดีครับวันนี้นะครับช่อง Million View นี่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวกันที่เขาใหญ่นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ร้านอาหารลิมอนแล้วนะครับก็ซึ่งอยู่ในบริเวณเขาใหญ่นี่แหละทางขึ้นป้ายอยู่นี่ <laughs> แต่ต้องบอกว่าวันนี้รู้แต่แค่ว่าห้องที่พักของเราเนี่ยเพื่อนจองมาให้เป็นที่ Chateau de Khaoyai นั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสภาพคล้ายๆปราสาทอะไรประมาณนี้นะทริปนี้บอกเลยว่าไม่มี plan อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเดี๋ยวจะเป็นการ search หาจาก Google ทั้งหมดเลยนะจ๊ะโอเค กิน กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับราคาตกอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาทนะครับก็จริงๆแล้วราคาแพงอยู่นะก็จานละหกร้อย แปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อิ่มจุกก็ถือว่าสะใจอยู่นะครับถ้าเกิดให้สิบดาวให้สักแปดละกันบรรยากาศดีอาหารอร่อยราคาแพงไปหน่อยหักสอง อันนี้ใช่ส่วนของที่พักใช่ไหมครับ
จองไว้หรือยังครับ
จองไว้แล้วครับ ครับ บริเวณ Chateau de Khaoyai นี่คือใหญ่มากอ้าวเดี๋ยวผิดละก็เดี๋ยวเราจะพักกันในบริเวณสองหลังเนี้ยไม่รู้หลังไหนอะเราหลังนี้มั้ง ฮะ เอาจริงไม่สวยอย่างที่คิดได้ดูโทรมด้วยอ่ะ กูอึ้งอ่ะเอาจริงถ้าเกิดไม่ดีกูจ่ายตังค์เพิ่มขยับห้องจะเอาห้องด้านหน้านู่นอาคารนั่นน่ะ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  ตึกนี้กับตึกนี้มันต่างกันยังไงอะครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เขาห้องใหญ่นะคะ น่าจะเต็ม น่าจะเต็ม
น่าจะเต็ม
เดี๋ยวกูไม่ไหวกูจะย้ายจริงๆโทรมเหลือเกินกูไม่ยอมนะกูบอกเลย คืออาคารหน้าสวยมากแต่ไอ้ตรงที่เราพักเนี่ยโทรมมากอะ เห็นก็เล้าไก่ เครียดจ้า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเช็คอินในส่วนของห้องเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อกี้อาจจะมีการแบบหงุดหงิดหงุดหงิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าความคาดหวังสูงมากว่าจะได้อยู่ในอาคารที่เป็นแบบเหมือนปราสาท แต่สุดท้ายไอ้ปราสาทที่เขาถ่ายละครกันมันคือในส่วนของคอนโดที่เขาขายเป็นห้องๆอ่ะ ไม่ได้ปล่อยให้เช่าเข้าใจป่ะ ของเราเนี่ยจะอยู่ในห้องโมเน่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาคารตรงยาวๆเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งแต่ห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องแบบประมาณนี้เลย คือเอาจริงเมื่อกี้คือเลยแบบหงุดหงิดมาก เพราะว่าเข้าห้องมาแล้วรู้สึกแบบมันเก่าอ่ะวอลเปเปอร์ก็มีขาดขาดด้วยนะ คือไม่รู้หรือว่าเราไม่ได้ดูรีวิวตอนแรกมาก็ไม่รู้นะ แต่ในรูปตอนนี้เพื่อนส่งมาให้ตอนแรกเรารู้สึกว่ามันสวยไง แต่พอเจอของจริงแล้วคือแบบ นี่มันเล้าไก่นี่จะอยู่ได้ยังไงล่ะอะไรอย่างนี้เลยถึงขั้นนั้นนะครับคือเป็นทริปที่แบบพี่วิวก็บ่นบ่นทุกที่ไม่เห็นมีที่ไหนดีเลยอีพี่วิวเดี๋ยวเอาจริง โอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ อาจจะไม่ใช่ห้องนี้ที่เราจะนอนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนไม่ได้เราก็ห้องนี้นั่นแหละจ้ะ <laughs> ห้องเพื่อนหนักกว่านี้จ้า ใหญ่ก็จริงสวยก็จริงแต่วอลเปเปอร์แบบถลอกถลอกถลอกหมดเลย อันนั้นคือแบบหลอนไปอีกคำว่าวินเทจควรที่จะ decorate <laughs> มันใกล้กันมันเส้นมันบางมากนะจ้า Chateau de Khaoyai เนี่ยเพื่อนโทรมาละ ฮัลโหล ไปดูห้องเขาบอกว่าเขาจะย้ายห้องให้เรานะคะคุณ bye bye นะจ๊ะเล้าไก่ คือเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ไปคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วว่าจะทำอย่างไรได้บ้างกับห้องเล้าไก่อันนี้นะครับคือเรานอนไม่ได้จริงๆไม่ใช่นอนไม่ได้หรอกเราเราคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ สรุปเขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะให้เป็นห้องแบบพรีเมียมที่สุดของที่ Chateau de Khaoyai นะมูลค่าที่พักเนี่ยต่อคืนคือ สองหมื่นสามพัน บาทเดี๋ยวเราจะไปอยู่ห้องใหญ่กันเดี๋ยวไปดูสภาพห้องใหญ่กันว่าเป็นยังไงไปดูกันอารมณ์ดีละเมื่อกี้อารมณ์เสีย โอเค สวัสดีนะครับ ถึงเวลาเช้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ขอมาสรุปเลยละกันสำหรับทริปนี้เลยที่เรามาพักกันที่ Chateau de Khaoyai ใช่ไหมห้องที่เราจองไว้สองคืนเนี่ย ปรากฏว่าเข้าไปเนี่ย คือรูปมันไม่ตรงปกนะครับ ก็คือสภาพห้องยังค่อนข้างที่จะมีความเก่าอยู่ แต่เราก็เข้าใจนะว่าเขาอาจจะแต่งเป็นสไตล์แบบวินเทจอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องที่เป็นแบบ super premium ของที่นี่เลยนะครับ ก็คือเป็นห้องใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นอาคารชั้นหน้า ห้องบริเวณก็อย่างที่เห็นเลย อันนี้คือห้องโซนรับแขกนะครับ แล้วก็จะมีห้องใหญ่ห้องนอนสองห้องอาอาบน้ำทั้งสองห้องเนี่ยก็คือจะมีห้องใหญ่จะมีจากุชี่ให้ด้วย ถือว่าพึงพอใจสำหรับการที่มาพักที่นี่ในห้องราคา สองหมื่นสามพันหกร้อย กว่าบาทประมาณต่อคืนนะครับที่นี่ เอาเป็นว่าถ้าเต็มสิบนะเราว่าความรู้สึกของเรากับราคาเราก็ให้อยู่ที่ประมาณแบบหกเจ็ดอะในส่วนของอาคารแรกนะครับโมเน่ใช่ไหมคืออันนั้นคือเราให้อยู่ประมาณแบบห้าหกเพื่อนๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยมาก็น่าจะอยู่กันได้แหละนะส่วนเราเรามีเด็กมาด้วยก็เลยอาจจะแบบขออัปเกรดขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับก็เลยได้มาอยู่ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างโอโถงมากเลยทีเดียวนะถ้าเกิดมาอยู่กันทริปนี้ก็เลยถือว่าโอเคคุ้มมากเลยทีเดียวนะครับโอเคที่ต่อไปละกันนะเราน่าจะไปกันที่โรงแรมดุสิตเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมดุสิตจ้ะ ถึงแล้ว
เข้ามาได้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรมดุสิตนะคะ โรงแรมเนี้ย อาจารย์จะอยู่ทั้งนั้นเลย
แสดงว่า
ดุสิต
ดุสิตธานีครับไม่ใช่ Dusitd2 นี่เอ้ยชอบความใหญ่ของซิงเพื่อที่จะได้แต่งตัวได้บรรยากาศห้องประมาณนี้นะอันนี้คือนอนอ่างน้ำแล้วก็ลุกขึ้นไปบนเตียงได้เลยคือทำไว้อย่างเงี้ยเหมือนเอาไว้สำหรับเตียงเดี่ยวอะแต่ทำเป็นเตียงคู่เอองงว่ะคืออย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ต้องแบบอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนด้วยกันเลยอาจกลายเป็นนอนแยกกันซะงั้นก็มี terrace อ๋อมี terrace อ่ะมี terrace ให้นั่งข้างนอกมองออกไปก็เป็นสวนเด็กเล่นอยู่ไกลๆ
มันก็เป็นอีกอันนี้เป็นอีก step หนึ่งลงไปนั่งข้างล่าง
อันนี้ลงไปไม่ได้หัวแตกกระเป๋าเข้าห้องก่อนนะฮะค่อยมาคุยกันแล้วกันตอนนี้ก็อยู่กันที่ข้างหน้าโรงแรมของเราจ้ะ หนาวมากเลยอะ โอกาสเท่าไหร่วะเนี่ยตอนนี้สามสิบเปลี่ยนชุดไปงั้นแหละ เดินไปไหนอะ ไก่ร้องอะนี่อยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยแค่อยู่ไหนเนี่ยกำลังจะขึ้นกลับห้องละ มีที่ปีนเขาด้วยเหรอ ปีนเขาเลยเหรอ
พี่วิวเดี๋ยวเขาไม่ได้เราต้องบอกเขาก่อนเปล่าเดี๋ยวก็บาดเท้า มันบาดเท้า
ไม่ได้เลยอ่ะ
พอเลิกปิด
อ่ะช้อนช้อน มึงมันเปรี้ยว โอ้ยเปรี้ยวว้าวว้าว มื้อเช้านะครับกินมื้อเช้าเราไปดูกันว่ามื้อเช้าที่ดุสิตเป็นยังไงตื่นจ้า โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทริปการมาเที่ยวเขาใหญ่กันแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าจากที่ plan ที่พักมาเนี่ยเป็นที่เดียวเลยนะครับที่ Chateau de Khaoyai ใช่ไหมสรุปก็กลายเป็นว่าเราก็ได้มา move อยู่ที่ Dusitd2 ดี ดี ทู เป็นคืนที่สองของเราในวันนี้นะที่นี่เนี่ยมันใช่โรงแรมที่เราคิดไว้อะก็คือตรงปกแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดูรีวิวเลยเลยก็คือ search อยู่ใน map แล้วก็โทรเข้ามาเนี่ยถ้า walk in เข้ามาเขาคิดราคาเกือบคืนแล้วประมาณ หกพัน กว่าบาทมั้งรู้สึกนะฮะปรากฏว่าเช็คในแบบ booking dot com ก็ได้ลดลงไปเหลือประมาณ สามพันหกร้อย กว่าบาทรวมอาหารเช้านะทุกอย่างดี facility ต่างๆคือของอำนวยความสะดวกเครื่องเล่น activity ต่างๆบริเวณนี้ทั้งแบบมีทั้งอัลปาก้าใช่ไหมตัวอัลปาก้ามีกระต่งกระต่ายคือหลานเราก็ enjoy กับสถานที่พื้นที่นี้แล้วก็มีปีนเขาด้วยนะแต่ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะอันนั้นไม่ได้ไปเลยไม่อาจจะไม่ได้มีแบบภาพ insert ให้ดูนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถือว่าดีสภาพห้องสะอาดเรียบร้อยดีพนักงานบริการดีมากถือว่าเอาไปเลยเต็มสิบนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับก็แนะนำเลยที่ Dusitd2 เอออีกอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าอาหารเช้าอาหารเช้าค่อนข้างที่จะหลากหลายใส่ใจเรื่องของการพักการอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาหารก็อร่อยนะครับทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะเนี่ยอย่างดีห้องเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องนะครับก็คือห้องมันไม่ได้ใหญ่ก็จริงแต่เขาก็จะเหมือนแบบทำแบบผ้าม่านแบบ separate เงี้ยให้ได้อุ้ยเละเนี่ยคือจริงๆมันมีอ่างอยู่ตรงนี้เลยนะคืออาบน้ำอาบอาบเสร็จก็มาตรงเตียงได้เลยใช่ไหมส่วนประตูห้องน้ำเนี่ยบอกเลยว่ามีประตูเดียวนะมันคือมันวางแบบกั้นเงี้ยมันก็ปิดด้านนี้ข้างนึงอ่ะเข้าห้องน้ำใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดเข้าห้องนี้ก็ปิดอันนี้สัดส่วนเขาดีอ่ะตรงเนี้ยเราชอบตรงเนี้ยคือมันใหญ่ดีอ่ะแต่ตอนนี้เละแล้วนะคือไม่ต้องไปสนใจมันมากโอ้กระจกเนี้ยชอบมากนี่มีตรงนี้ตรงนี้ก็มีอันนี้ที่เก็บรองเท้ารองเท้าก็แบบเรียบร้อยดี ดูดิฉันเก็บรองเท้าอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็พี่วิวก็ฝากไว้แล้วกันนะวันนี้มารีวิวให้ดูในส่วนของที่พักต่างๆที่เขาใหญ่เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปประมาณนี้พี่วิวไปพักที่ต่างๆรีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามสำคัญมากนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ
Oh, oh. I don't even really know your name, but I'm still high on our love and making me feel alright. I don't even really know your name, but I'm still high on our love and making me feel alright. Yeah, I'm still high on our love and making me feel alright. I don't even really know your name.